การงานดีการเงินดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่าน ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีตุลภายในช่วงนี้ เราก็จะเข้ามารับฟังดวงของท่านว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างสำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีตุลภายในช่วงของวันที่สิบเจ็ดเดือนตุลาคมไปจนถึงวันที่สิบห้าของเดือน พฤศจิกายนนี้นั้นก็เข้ามารับฟังดวงของท่านได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างสำหรับในช่วงนี้ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของเดือนพฤษภาคมเราก็จะมาพูดมาคุยกันถึงเรื่องดวงของท่านว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างภายในช่วงของวันที่สิบสามนี้นั้นจะมีดาวพระฤหัสนั้นเข้าสู่ในราศีเมถุนจึงทำให้ชาวราศีตุลนั้นมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับในเรื่องของการทำมาหากินดวงชะตาของท่านจะมีความโดดเด่นเกิดขึ้นเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับทำอะไรย่อมจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทั้งนั้นการเงินนั้นจะมีการหลั่งไหลเข้ามาหาท่านหลายช่องทางชาวราศีตุลนั้นหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง จะทำอะไรก็มีคนให้กำลังใจมีคนคอยสนับสนุนท่านลงทุนอะไรก็จะได้เป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาท่านในช่วงนี้ถือว่าโอกาสทองนั้นเข้ามาถึงท่านแล้วชาวราศีตุลในช่วงของเดือน มาพฤษภาคมที่มีดาวพระฤหัสนั้นเข้าสู่ในราศีเมถุนจึงทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างชาวราศีตุลนั้นมีความโดดเด่นเกี่ยวกับในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีงานที่ดีๆจะมีงานที่ยั่งยืนและถาวรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้งานดีเงินก็ดีมีตามมาโชคลาภดวงชะตาก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในช่วงที่ดาวพระฤหัสนั้นมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาอยู่ในราชาโชค จึงทำให้ดวงของท่านนั้นมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินหมื่นเงินแสนชาวราศีตุลนั้นในช่วงนี้ถือว่าท่านอยากได้อะไรก็ได้ท่านมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำแต่ก็ให้ท่านระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานในช่วงของกลางเดือนพฤษภาคมนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับส่วนรวมอาจจะมีการกระทบกระทั่งหรือว่ามีการ ชิงดีชิงเด่นให้ท่านระวังไว้สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีตุลในช่วงของกลางเดือนนี้ในเรื่องการงานให้ท่านระวังไว้อย่างมากอาจจะมีคนมาคอยจ้องจับผิดหรือว่ามาคอยเอารัดเอาเปรียบท่านแต่ให้ท่านใจเย็นๆไว้ในเรื่องของการงานก็จะดีขึ้นเอง ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของปลายเดือนอาจจะดวงดีดวงเด่นที่มีเกิดขึ้นกับท่านได้ชาวราศีตุลนั้นในช่วงของวันที่สิบเก้าจะมีดาวพระเสาร์นั้นเข้าสู่ในราศีมีนอันนี้จะทำให้ชาวราศีตุลนั้นมีความโดดเด่นเกี่ยวกับในเรื่องของการทำมากินการทำมากินนั้นท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้ในช่วงที่ดาวพระเสาร์เข้าสู่ในราศีมีนจะมีความโดดเด่นอย่างมากมายทำอะไรก็มีคนเกรงอกเกรงใจทำอะไรก็จะมีความสำเร็จถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการท่านจะมีบริวารมีลูกน้องอีกมากมายท่านจะได้ดิบได้ดีจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่านอีกมากมายถือว่าในเรื่องของการงานนั้นไปได้ดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ชาวราศีตุลนั้นจะเป็นโอกาสทองของท่านในช่วงของปลายเดือนพฤษภาคมท่านจะทำอะไรท่านรีบลงมือทำได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างย่อมจะเกิดผลดีกับตัวของท่านท่านจะค้าขายไม่ว่าท่านจะขายอะไรทางหน้าร้านหรือจะขายทางออนไลน์ก็จะมีออเดอร์เข้ามาท่านอยู่เรื่อยๆถือว่าดวงของท่านนั้นเริ่มดีขึ้นไปเรื่อยๆในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรท่านรีบลงมือทำได้เลยงานที่ท่านเคยรอคอยไม่ว่าท่านจะรอคอยอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้ถือว่าโอกาสทองของท่านนั้นเข้ามาถึงท่านแล้วการเงินการทองก็จะมีจับจ่ายใช้สอยผิดกับในช่วงก่อนในช่วงก่อนนั้นท่านจะติดขัดหยิบจับอะไรก็ไม่ได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการการเงินการงานก็ถือว่าในช่วงก่อนมีคนเอารัดเอาเปรียบมีคนคอยรังเกียจท่านอยู่แต่ต่อจากนี้ไปสิ่งที่เลวร้ายนั้นจะคลี่คลายหายไปสิ่งดีๆก็จะมีเข้ามาหาท่านถือว่าในช่วงที่ดาวต่างๆมีการโคจรโยกย้าย ก็จะทำให้ชาวราศีตุลนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงไปได้สิ่งที่ดีๆก็จะเกิดขึ้นสิ่งที่ไม่ดีก็จะคลี่คลายหายไป การงานการเงินก็ถือว่าต่อจากนี้ไปท่านจะดีจะมีเงินมีทองจับจ่ายใช้สอยหยิบจับอะไรในช่วงนี้ <coughs> ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนการลงทุนก็ถือว่าเป็นการดีในช่วงนี้เงินทองก็จะมีเข้ามาหาท่าน ท่านเคยลงทุนอะไรหรือว่าทำอะไรกับใครในช่วงก่อนนั้นก็จะมีผลกำไรมีผลที่ดีๆเข้ามาหาท่านเงินทองก็จะมีเข้ามาเป็นกอบเป็นกำถือว่าดวงของท่านต่อจากนี้ไปจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านทั้งนั้น ในเรื่องของโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านบางคนนั้นร่ำรวยโดยที่เรียกว่าไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวไม่ทันตั้งตัวก็มีโชคลาภจะมีเข้ามาหาท่านบางคนได้รับทรัพย์จับเงินหมื่นเงินแสนเงินก้อนก็มีในช่วงของเดือนพฤษภาคมถือว่าชาวราศีตุลนั้นโอกาสดีๆจะมีมากกว่าโอกาสที่ไม่ดีแต่สิ่งที่ท่านต้องระวังก็เกี่ยวกับในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองสิ่งของมีค่าอย่าให้ใครเขาหยิบเขายืมได้จะเป็นการดีถ้าหากว่าเราให้ใครเขาหยิบเขายืมในช่วงนี้อาจจะไม่ได้คืนเขาอาจจะเอาไปแล้วก็เอาไปเลยจะไม่มาคืนเราเราก็จะไปทวงก็จะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นให้ท่านตัดไฟเสียแต่ต้นลมไม่โดยที่เรียกว่าเราไม่ให้ใครเขาหยิบเขายืมจะเป็นการดีในช่วงนี้ในเรื่องของการคบคนอีกเช่นเดียวกัน ท่านจะคบใครในช่วงนี้ท่านระวังไว้เพราะว่าเรารู้แต่หน้าไม่รู้ใจเขาบางคนก็ไม่จริงจังอะไรกับเราบางคนก็หน้าไหว้หลังหลอก ปากอย่างใจอีกอย่างหนึ่งจึงทำให้เรานั้นอาจจะมีการผิดหวังได้เพราะฉะนั้นการคบคนในช่วงนี้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีการเงินก็อีกเช่นเดียวกันอย่าให้ใครขอหยิบขอยืมได้ในช่วงนี้ในช่วงต่อไปก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามาท่านก็มีในช่วงของเดือนพฤษภาในช่วงของปลายเดือนโชคลาภจะมีสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับตัวของท่านชาวราศีตุลนั้นในช่วงของปลายเดือนท่านจะมีโชคมีลาภมีโอกาสที่ดีๆเข้ามาหาท่านงานของท่านที่ทำอาจจะได้ งานใหม่ๆเข้ามาเสริมอีกมากมายท่านเคยย้ายงานหรือว่าท่านเบื่องานเก่าๆท่านอยากจะหางานใหม่ในช่วงนี้ก็จะมีโอกาสอีกเช่นเดียวกันท่านจะได้งานที่ดีกว่างานที่ท่านทำไว้ในช่วงก่อนๆนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนั้นย่อมจะมีการเปลี่ยนแปลงกันได้ จึงทำให้ชาวราศีตุลนั้นจะทำอะไรในช่วงนี้ให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยการสมัครงานเขาไว้ในช่วงก่อนนั้นในช่วงนี้ท่านก็จะมีงานทำที่ดีท่านจะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อนงานที่ท่านทำนั้นจะเป็นงานที่ยั่งยืนและถาวรอีกเช่นเดียวกันทุกสิ่งทุกอย่างนั้นย่อมจะเกิดขึ้นกับตัวของท่านได้ สิ่งไหนที่ไม่ดีสิ่งไหนที่เลวร้ายก็จะคลี่คลายหายไปศัตรูคู่แข่งอีกเช่นเดียวกันก็จะไม่มีเข้ามากล้ำกลาย ให้กับตัวท่านอีกต่อจากนี้ไปสิ่งดีๆก็จะเข้ามาเกยเงินทองก็จะมีเข้ามาเป็นกอบเป็นกำหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จชาวราศีตุลนั้นในเรื่องของการที่ท่านเคยรอคอยไม่ว่าท่านจะรอคอยเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงินในช่วงต่อไปนี้ท่านก็จะไม่ต้องรอคอยอีกต่อไปสิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาท่านเงินทองการงานก็จะมีเข้ามาหาท่านท่านเคยสมัครงานอะไรก็จะได้ทำดังใจที่ท่านนึกและต้องการบางคนนั้นมีงานจนล้นมืองานเข้ามารอเราก็ถือว่าดีงานมารอเราเราก็มีงานทำแต่ถ้าหากว่าเรารองานก็หมายความว่าเราไม่มีงานเราต้องรอให้งานเข้ามาหาเรา แต่นี่ดวงของท่านนั้นดีแล้วท่านมีงานเข้ามารอเพราะฉะนั้นตัวของท่านจะไม่ตกต่ำหรือว่าจะไม่อาภัพอะไรในช่วงนี้ถือว่าการงานดีการเงินก็ดีมีตามมาท่านจะมีโอกาสทองจะไฟฟ้าอะไรหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จอย่างมากมายการลงทุนก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองจะมีความก้าวหน้าพัฒนาไปเรื่อยๆท่านจะมีการขยายกิจการให้กว้างขวางออกไปอีกจะมีบริวารมีลูกน้องมีคนรับใช้อีกมากมายชาวราศีตุลนั้นถือว่าดวงของท่าน ในช่วงของเดือนพฤษภานี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านทางนั้นบางคนนั้นมีทรัพย์สินเงินทองสิ่งของมากมายก็จะมีหลั่งไหลเข้ามาเพิ่มเติมอีกรวยแล้วท่านจะรวยกันอีกโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านคนรักคนใกล้ก็ดีเอาอกเอาใจพูดจาดีให้คำปรึกษาหารือเกี่ยวกับในเรื่องของการงานสิ่งแวดล้อมรอบตัวก็ถือว่าชาวราศีตุลนั้นมีความสำเร็จอย่างสูง ท่านฟังกันแล้วขอขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็กดติดตามไว้ เรามีคลิปใหม่อีกเราจะได้มาเสนอให้ท่านได้รับฟังกันอีกต่อไป ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้ว จงโชคดีกันทุกคน เอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี